หลักสูตรนักบริหารนวัตกรรม นกสรุ่นที่สอง
ถือว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่มีค่านะครับ แล้วก็สูงที่สุดแล้วนะครับของการเป็นผู้บริหาร โดยเฉพาะท่านที่อยู่ในสายการศึกษาทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้ก็พยายามที่จะดำเนินการนะครับให้เกิดความสำคัญ
ถ้าเราจะก้าวหน้าก้าวหน้าด้วยศักยภาพของตัวเอง เห็นว่าการทำเชี่ยวชาญง่าย เราก็จะสำเร็จเชี่ยวชาญ เห็นว่าการสอบพอเขตง่าย สอบศึกษาง่าย มีแต่คุณธรรมจริยธรรม เราก็ทะลวงตัวเองเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางของเรา ถ้าเรามารวมตัวกันแล้วสร้างนวัตกรรมความเชื่อที่ผิดผิดเราก็จะเป็นคนแบบนั้นนะอยู่ตลอดเวลา
สิ่งที่เราต้องพัฒนาคือกระบวนความคิดและ mindset ครับ เป็น mindset ที่สนุกกับการเปลี่ยนแปลง สนุกกับโจทย์ใหม่ๆ สนุกกับความท้าทาย เรามีไหมนะครับงั้นโลกใบใหม่เนี่ยจะเป็นประมาณแบบนี้
ทำไมหลักสูตรนี้ต้องมีขั้นสูงต้องด้วยอ่ะขั้นสูงนี่คือความหมายนี่ ท่านไปดูนะ Advanced มี อี ดี ด้วย นี่แปลว่าขั้นสูงคือระดับยาก ซับซ้อน เรียกได้ง่ายว่าเป็นขั้นเทพ
ไม่ว่าเราจะบริหารที่ไหนก็ตาม ข้อหนึ่งต้องมาก่อนก็คือคุณภาพของวิชาการ ท่านก็ต้องติดธงในเรื่องของวิชาการเป็นเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์แรก เป็นหัวใจ เพราะสุดท้ายปลายทาง ไม่ว่าจะเป็นคนจัดเอง หรือเป็นคนสนับสนุนการจัดการศึกษา สุดท้ายปลายทางก็ไปที่ผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ มี skill มี competency มีคุณลักษณะพึงประสงค์ที่ทุกคนต้องการ
ไปที่ไหนก็ได้นะ